ที่ซีเกมเวียดนามครับก็ได้ดวลกับมือหนึ่งของมาเลเซียครับแม่ภูมิใจมากครับติดป้ายไวนิลหน้าบ้านเลยว่าลูกชิงเหรียญทองอะไรอย่างเงี้ยยิงลูกแรกผมก็รู้ตัวเองเลยครับว่าแพ้แน่นอนครับคือทั้งบ้านเงียบหมดเลย <laughs> เลยแบบแต่ตอนนั้นไม่ตลกเลยตอนนี้ก็โอเคประมาณนั้น สวัสดีครับ ซีเกมครับจ่าเอก สิรภพ ไชยนาคครับ นักกีฬายิงธนูทีมชาติไทยประเภทคันธนู compound ครับ ตอนนั้นที่เชียงใหม่อ่ะเขาจะจัดซีเกมแม่ชอบลูกก็เลยชื่อซีเกม เล่นกีฬายิงธนูมาสิบสี่ปีแล้วครับแล้วก็ติดทีมชาติมาเจ็ดปีแล้วครับ ครับก็สำหรับกีฬายิงธนูครับอุปสรรคก็จะมีฝนมีลมครับแล้วก็แสงแดดเจอแสงที่เข้าตาอะไรเงี้ยก็จะยิงยากขึ้นมาครับ เข้ารอบชิงเหรียญทองมาสองครั้งครับทั้งซีเกมฟิลิปปินส์แล้วก็ ซีเกมเวียดนามครับได้เหรียญเงินทั้งสองครั้งครับ ถ้าได้เหรียญทองแล้วครับก็อยากพัฒนาตัวเองไปที่เอเชียนเกมครับแล้วก็ล่าสุดนี้จะมีโอลิมปิกที่อเมริกาครับสองพันยี่สิบแปดแล้วก็มีประเภทของคันธนูที่ผมเล่นด้วยก็อยาก qualify ติดเข้าไปในโอลิมปิก ครับผมในซีเกมไทยนี้นะครับถ้าผมสามารถเข้าไปชิงเหรียญทองได้อีกครั้งหนึ่ง ผมจะมีสติให้มากขึ้นตั้งใจให้มากขึ้น และยิงให้ดีขึ้นครับ คิดว่าได้ครับรอบนี้ถ้าเข้าไปชิงอีกรอบหนึ่ง ครับครั้งที่สามไม่พลาดแน่นอนเหรียญทองเท่านั้นครับ ก็นะครับเชิญชวนร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับในการแข่งขันซีเกมครั้งที่สามสิบสามระหว่างวันที่เก้าถึงยี่สิบธันวาคมนี้นะครับช่วยกันเชียร์ด้วยครับ